สวัสดีครับอยู่กับผมช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งนะครับ ทีนี้จะพามาดูศิษย์เจริญเกี่ยวข้าวนะครับ ตัวนี้ทำลูกตู้ใหม่นะครับคันนี้นะครับทำลูกตู้ใหญ่ครับ เจ้าของแกบอกทำลูกตู้ใหม่นะครับตัวนี้รถก็หลายปีแล้วครับ ศิษย์เจริญการช่างครับ นี่ก็ เขาดีครับ ทำไงก็ได้ขายเหมือนกันครับศิษย์เจริญนะครับ ช่างแก่ครับแต่คนไม่แก่นะครับ ศิษย์เจริญการช่างนะครับ ก็มีพี่ๆน้องนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ให้เดินถ่ายให้ดูนะครับคลิปนี้ก็เลย มาจัดให้ตามคำขอนะครับนี่ครับ ว่าส่วนมากมัน เดินถ่ายไม่ได้นะครับแถวบ้านผมน้ำมันเยอะครับ น้ำเยอะทีนี้ก็เดินถ่ายไม่ได้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับก็ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับ ก็นานๆจะลงคลิปทีครับ คลิปนี้เลยพอดี ว่างๆตอนเช้านะครับเดี๋ยวสายๆก็จะไป โรงพยาบาลแล้วครับ มาดูครับศิษย์เจริญเกี่ยวข้าวครับนาแปลงนี้ก็ราวๆ7 ไร่นะครับโดยประมาณนะครับนาแปลงนี้ครับ เห็นเจ้าของก็บอกเกี่ยว2 บิ่งครับนี่ครับติดกันครับ2 บิ่ง 2 บิ่งติดกันครับ นี่ครับศิษย์เจริญการช่างครับข้าวไม่หนานะครับข้าวบางๆครับ แต่น้ำมันเยอะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่องนะครับยุ้ยครับรถไถซิ่งนะครับ ก็สวัสดีนะครับพี่ๆน้องชาวแฟนเพจ Facebook นะครับ ทางเพจ นะทางเพจ YouTube ทุกท่านนะครับ ก็รับชมกันยาวๆครับตัวนี้เป็นตัวไหนไม่รู้นะครับตัวนี้ก็สเปคก็ 12 HT ครับ 2 HT มอเตอร์คายาบ้าครับ เครื่องก็ฮีโน่ครับสุนฮีทครับ ฮีโน่ครับ Jo8c ครับตัวนี้เป็น J ตัวนี้เป็น แกนี้จะทำ วางเครื่องมาใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น J4 ครับ สิทธิ์ตัวนี้นะครับ ก็คนขับก็ตามที่สอบถามนะครับอยู่บุรีรัมย์ครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ก็รถหน้าราวๆน่าจะอยู่ที่ ปี 2019 น่าจะได้ครับ19 18 18 19 น่าจะได้ครับตัวนี้ครับ ก็เจ้าของบอกว่าจะมาจากนะครับ อยุธยาครับมาจากอยุธยาครับตัวนี้ครับมีอยู่2ตัวครับ เกี่ยวอยู่คนละฝั่งกันครับ เจ้าของแกบอกอยู่อยุธยาครับ มา2ตัวครับ มา2ตัวครับ อยู่อยุธยาครับ คนขับอยู่บุรีรัมย์ครับได้คนขับมาจากบุรีรัมย์ครับ ก็ดูกันไปยาวๆครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับมาแล้วครับ คนขับไม่รีบครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เน้นหน้างานสะอาดครับเกี่ยวสะอาด น้ำมันเยอะด้วยครับข้าวบางครับวิ่งเร็วไม่ได้ครับ เดี๋ยวน้ำ พัดต้นข้าว ล้มเกี่ยวยากอยู่ครับ ก็คนขับก็ฝีมือครับ เกี่ยวค่อนข้างเนียบครับ ข้างคะนาไม่มีเหลือครับ นี่นะครับ ศิษย์เจริญการช่างครับ ของเขาดีครับทำไงก็ได้ขายครับก็เป็น น่าจะอยู่ที่อันดับต้นๆนะครับ เป็นที่เป็นทางเลือกสำหรับหลายผู้บริโภคในด้าน รถเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นอู่ต้นๆที่ อยู่ในตัวเลือกครับ อยู่ในตัวเลือกนะครับแรกๆนะครับ ของวงการรถเกี่ยวข้าวนะครับ สำหรับ ศิษย์เจริญการช่างนะครับของช่างแกะนะครับ ก็แถวบ้านก็มีหลายคันครับ ศิษย์เจริญการช่างนะครับ ก็ ขึ้นอยู่ที่ผลงานครับทุกวันนี้รถไม่เกินกันครับ การทำรถทำอะไรไม่เกินกันนะครับ การผลิตออกมาแต่ละตัวก็แต่ละค่ายครับทุกวันนี้มีหลายค่ายหลายแบรนด์ครับ ก็แตกต่างกันไปครับขึ้นอยู่กับ ทางเลือกนะครับของพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับที่จะเลือกใช้นะครับสำหรับ รถเกี่ยวข้าวนะครับก็มีหลายค่ายหลายแบรนด์ครับ ก็นำมาเสนอนะครับเป็นทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอู่รถบริษัทนะครับ ก็มีหลายค่ายหลายแบรนด์ครับ นี่ครับคนขับครับเต็มเบาะเลยครับ ดูแค่คนขับก็รู้ครับเนียบครับเต็มเบาะเลยครับ น้ำเยอะครับสังเกตที่ล้อนำนะครับ ล้อนำครับคนขับเนียบเลยครับ ฟางออกนะครับเนี่ย ไม่ได้เร่งเครื่องแรงอะไรมากมายนะครับ เครื่องอะไรไม่ได้เร่งอะไรมากมายนะครับเนี่ย ฟางก็ เสียงเครื่องเบาครับเนี่ยเจ้าของแกบอกไปยกลูกมาใหม่ครับ ทำเครื่องทำอะไรใหม่นะครับ เนี่ย ยกลูก ดีลูกอะไรใส่ใหม่นะครับ ไปแล้วครับ ศิษย์เจริญการช่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับข้าวก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ครับตัวนี้วิ่งนี้ก็7 ไร่ก็ไม่เต็มมุมหรอกครับ ข้าวบางครับ ข้าวบางครับ เจ้านี้ ข้าวไม่หนาเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ข้าวบางครับข้าวไม่หนาเท่าไหร่ ก็เป็นทางเลือกดีๆครับก็มาถ่ายนำเสนอนะครับสำหรับ มีท่านหนึ่งนะครับขอเข้ามานะครับอยากให้เดินถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับก็มาจัด ตามมาขอครับคันนาน้ำมันเยอะครับไม่ได้ใส่รองเท้า บูทเท้าอะไรมาก็ เดินไม่ได้ครับน้ำมันเยอะครับ ก็มานำเสนอก็ประมาณนี้นะครับหมานวอใช่ไหมคนเขาหมานวอคนเขาพี่นี่ ฮะ แมนวะ บอกผมอะไรครับพี่นี่ ผมมาไทยไปลงซื้อดอก
เขายังไม่มี
เขามันห้างบ่ได้เขาพ่ออุ้มดอก
อันซ่อมมันก็เจ้าเดียวกัน
น่าจะคนละคนเหตุมั้งกะเกียวเท่เกียวเท่ละ <laughs> โอ้ยยัง นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ